กอยู่นะจะบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด แล้วเพราะว่าลูกหลานเขาบอกว่าอยู่ที่นี่กันหมดครับคุณผู้ชมนะครับมารอกันเต็มเลยฮะ
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต ซี เอ็น อี ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง เก้า ปีซ้อน Aero Perfect Collection เบาใส่สบายไม่ยับแค่ลูบก็เรียบ อองฟองดูแลลูกรักด้วยสัมผัสจากธรรมชาติ แอนลีนต่างวัยควรใส่ใจร่างกายต่างกันเลือกแอนลีนสูตรที่ใช่สำหรับคุณ ยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่
หกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีต่อเนื่องกับข่าวเช้าหัวเขียวนะครับอยู่กับเราสามคนมาแล้วนะ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวรรณแสงสุนทรครับ
นี่ดีเลยอ่ะที่ดอมมาเพราะอะไรรู้ไหมข่าวทนายตั้มเนี่ยโอ้โห
ทำไม โอ้ต้องช่วยกันนะดอมเฮ้ย
มันหลายแง่มุมซะเหลือเกิน
อ่า
และอยากดูมากเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็น
เออ
Dream World ชวนมาสนุกสุดคุ้ม ซื้อบัตรรวมเครื่องเล่น สอง ใบ ใบที่ สอง ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รวม สอง ใบ เพียง เก้าร้อย บาท แปด พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคมนี้ที่ Dream World
ฟันผุเยอะเลย ของเราก็เยอะเหมือนกัน
คุณชัยมงคลเชิญห้องสองค่ะ
พ่อเธอปะ <laughs> ไปพ่อ ทุกวันนี้ผู้ใหญ่ฟันผุเยอะขึ้น ต้องแปรงให้ถูก ก็พ่อบีบน้อยไป ผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรง คอเกตช่วยป้องกันฟันผุด้วยแคลเซียม และฟลูออไรด์คูณสอง
โยเกิร์ตดัชชี่ร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ อยากเห็นคนไทยไส้ต้องดี
คนเจนใหม่ต้อง subscribe ความคุ้มครองสุขภาพที่ดี
จ่ายเบี้ยเบาๆ
แต่เหมาจ่ายค่ารักษาสูงถึง ห้า ล้านบาท
สุขภาพดีรับส่วนลดเบี้ยผ่านแอป เอ็ม ที แอล Fit D Health Plus สมัครง่าย ซับเลยจากเมืองไทยประกันชีวิต
ซับเลย
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
โห โดนัทหน้าแน่นจัดเมๆ ฝุ่นควันก็โดนเต็มๆ
ใหม่ Protex Deep Clean ช่วยทำความสะอาดล้ำลึกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และแบคทีเรีย ให้ผิวดูสะอาดใส สุขภาพดี ลองเลย ผิวดูกระชับชุ่มชื้นขึ้นในข้ามคืน ใหม่ Pond's Age Miracle Night Serum ผสานส่วนผสมเพื่อผิวดูอ่อนเยาว์ Hexyl Retinol เข้มข้นสูงสุดจาก Pond's boost พลังช่วยฟื้นบำรุงผิวในข้ามคืน ช่วยลดเลือนริ้วรอย จุดดำ ผิวดูกระชับ Pond's Miracles Happen
คิดได้บามบรรเทาอาการคันจากแมลงกัดต่อย และอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดคิดได้บามพกติดตัวเพื่อลูกน้อยทุกเวลา
นู่นดาวเนปจูน
เรานั่นอะไร
อ๋อสฟิงเกอร์ไมอีลิน
สูตรที่เหนือกว่าเดิมจาก เอส ยี่สิบหก Gold เอส ยี่สิบหก Gold และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro C โฉมใหม่
คิดได้บามบรรเทาอาการคันจากแมลงกัดต่อย และอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดคิดได้บามพกติดตัวเพื่อลูกน้อยทุกเวลา
ดินเสียดินกระด้าง เชื้อราจากดิน ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ทำสวนก็ไม่ออกดอกออกผล ชาวไร่ชาวสวนเดือดร้อน ปัญหามีทางแก้ด้วยดินเน่า ดินเน่าเป็นสารอินทรีย์ธรรมชาติไม่มีสารเคมีใดๆ ปรับความเป็นกรดด่างของดินให้เป็นกลาง เสริมการเจริญเติบโตด้วยจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ด้วยดินเน่า ดินเน่าคือผู้แก้ดิน ช่วยบำรุงดิน ปรับ แก้ ทำให้พืชแข็งแรง และเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เร่งดอกออกผล ใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิด
โปรโมชั่นวันนี้ดินเน่า หนึ่ง ขวด ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อดินเน่า สอง ขวด แถมฟรี หนึ่ง ขวด เท่านั้นยังไม่พอ เพียงคุณโทรเข้ามาตอนนี้ รับไปเลยทันทีกับสาหร่ายผงปรับปรุงดิน ห้า ซอง ทั้งหมดนี้จะเป็นของคุณในราคาพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ดินแถวนี้มันจะเป็นดิน กึ่งจะดินดานดินแข็งรากข้าวมันไม่สามารถที่จะลงไปหาอาหารได้อ๋อดินเน่านี่มีคนเขาแนะนำมาข้าวตอนนี้แต่ก็งามต้นแข็ง
พอมาใช้ตัวนี้แล้วมันก็ดีกว่าข้าวเครือมันก็เขียวดีใบตั้งดินเดินก็มีเสดงไส้เดือนมาแต่ก่อนไม่มีนะไอตอนมาใช้นี่แล้วปุ๋ยไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ดินเน่าใช้แล้วใช้ได้ดีใช้ได้เยี่ยมเขียวใบตั้ง
เจอดินเน่าค่ะก็เลยลองสั่งซื้อมาก็เกิดผลผลิตดีลูกใหญ่ขนุนโตกล้วยหวีใหญ่มะนาวลูกใหญ่แล้วก็ดินนิ่มไม่แข็งเหมือนเดิมแล้วทำให้ชีวิตชาวสวนแบบเรามีความสุขมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณดินเน่ามากๆครับที่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นและผลผลิตในไร่งอกงามแถมยังทำกำไรให้ผมอีกมากมายขอบคุณดินเน่ามากๆครับ
ชีวิตเราก็ดีขึ้นตามดินนั่นแหละเพราะว่ามันไม่ต้องลงทุนเยอะไงพอใช้เงินดีดินดีอะไรมันก็ดีไปหมด
โปรโมชั่นวันนี้ดินเน่า หนึ่ง ขวด ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อดินเน่า สอง ขวดแถมฟรี หนึ่ง ขวด เท่านั้นยังไม่พอเพียงคุณโทรเข้ามาตอนนี้ รับไปเลยทันทีกับสาหร่ายผงปรับปรุงดิน ห้า ซอง ทั้งหมดนี้จะเป็นของคุณในราคาพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โทรหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลย ของแท้ต้องที่ทีวีไดเรก
โยเกิร์ตดัชชี่ร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ อยากเห็นคนไทยไส้ต้องดี
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
เบาแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สาม แจกมอไซค์ทุกวัน แจกล้านทุกเดือน จับจริง แจกจริงพลิกชีวิตได้จริง ๆ แค่เขียน บีบ ส่ง ประกาศล้านครั้งต่อไป สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ส่งฝาถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รีบส่งฝาเลย
สนับสนุนโดยบัตรเดบิตธนาคารกรุงเทพ เอ็ม วีซ่า ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เวเบอร์ตราตุ๊กแก่ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างที่ทุกพื้นที่เชื่อมั่นมั่นใจ ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษพรีเมียมซอฟต์หอมละมุนนุ่มฟูสองเท่าช่วยลดขนสัตว์ติดผ้า บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสามแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนเพียงเขียนบีบส่งวันนี้ถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรีบส่งฝาเลย
ต่อเนื่องเลยนะคะหกโมงสี่สิบแปดตามข่าวกันต่อก็แน่นอนละค่ะข่าวใหญ่ที่สุดของวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของหมายจับแล้วก็การจับกุมทนายตั้ม
อืม ครับ
อุ้ย กว่าที่เขาจะมาจับกุมตัวตำรวจเองเนี่ยนะ
ครับ
อืม